4สิ่งสำคัญทำคู่กับการอ่านหนังสือสอบ
งั้นมาที่ข้อแรกเลยดีกว่าค่ะ น้องๆนะคะจะต้องกินห้ามอดอาหารเป็นอันขาดเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าการที่เรารับประทานอาหารเข้าไปนะคะ
ใช่
เหมือนกับว่าร่างกายของเรานะคะ ก็ต้องการพลังงานน้องๆเนี่ยจะได้มีแรงอ่านหนังสือนะจ๊ะ
ถูก แล้ววัยรุ่นนะฮะแหมจะฮิปสเตอร์กันไปไหนลดอาหารอดอาหาร diet กันอยู่อย่างนี้พี่ว่าช่วงสอบแบบนี้เนี่ยทานเข้าไปแต่ครับผมร่าง่กายเลยต้องการพลังงานนะฮะ
ใช ที่สำคัญเลยพี่วี
คือ
ของหวานค่ะ
นี่ไง
ช็อกโกแลตขนมอะไรอย่างงี้
ช็อกโกแลตไอติมนะฮะเวเฟอร์
น้องๆเนี่ยจะต้องกินนะคะ ต้องบอกเลยว่าสิ่งพวกนี้นะคะทำให้เราเนี่ยคลายเครียดได้นะ แล้วก็กินนิดเดียวอ่ะไม่อ้วนหรอก
ใช่ สำหรับสิ่งที่2ครับสุขภาพจิตดีช่วงสอบแบบนี้เนี่ยมัวแต่เครียดนะฮะหน้าตาหมองคล้ำอะไรอย่างนี้นะฮะความอึดอัดเนี่ยก็ทำให้เรานะอ่านเยอะเท่าไหร่อ่านเข้าไปเถอะอ่านไม่รู้เรื่องหรอกน้องเปล่าเอาจริงๆเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่จริงๆนะ ทางที่ดีนะจ๊ะน้องๆเนี่ยจะต้อง relax ค่ะน้องๆค่ะปล่อยวางค่ะอะไรที่เครียดก็คลายมันไปก่อนนะคะหรือว่าเราเนี่ยก็อาจจะไปเดินเล่นสัก10
ชิ ไม่ว่าง คลายมันไป
นาทีนะคะ หรือว่าจะไปคุยเล่นปรึกษาปัญหาชีวิตกับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องอย่างนี้นะทำให้เหมือนแบบเราเนี่ยได้ชาร์จพลังไปในตัวด้วย
ครับ ใช่ ถูกต้องเลยนะครับและอีกสิ่งหนึ่งเลยสิ่งที่3สมาธินี่อย่าดูถูกวิธีเก่าๆเขานะครับผมวิธีนี้เนี่ย
ค่ะ
effective นักแหละมีประสิทธิภาพ
ต้องบอกเลยนะคะว่าน้องๆบางคนนะคะ อ่านข้อสอบไปแล้ว1รอบเนี่ยแต่ก็เอ๊ะข้อสอบถามอะไรเนี่ยคะทำไมไม่เห็นเข้าหัวเลยพี่วิเคยเป็นไหม
อะไรนะ มีการแบบเงี้ยอ่านแล้ว เงี้ยอะไรนะลืม
นี่เป็นบ่อยมากเวลาสอบก็คือแบบอ่านแล้วเอ๊ะถามอะไรวะอ่านอีกก็ยังไม่รู้เรื่องต้องอ่านประมาณ 3รอบใช่เพราะว่าขาดสมาธิจริงๆ
ใช่ไหม ขาดสมาธิ อาการนี้ขาดสมาธิเลย นะครับผมมีวิธีง่ายๆหายใจเข้าลึกๆลองหายใจเข้าลึกๆเป็นไงหอมไหม
ค่ะ โอ๊ยต้อง
<laughs> พี่ตด
ขาดออกซิเจนอะ
เอาไม่ใช่เหรอแสดงไม่กลิ่นพี่ตดนะฮะเดี๋ยวก่อน
โอ๊ยพี่วี
หายใจเข้าลึกๆนะครับแล้วก็หายใจออกนะฮะเท่านั้นแหละจิตใจเราก็จะปลอดโปร่งมากขึ้นน้องๆลองทำดูได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ
นิสัยไม่ดี ค่ะ ใช่ข้อสุดท้ายนี้นะคะ ข้อที่4ก็คือกำลังใจ
ครับ ได้จากใครเนาะ
ใช่ ไม่ใช่พี่วี
ใช่
น้องๆนะคะ ต้องอย่าท้อถอยเป็นอันขาดนะคะต้องสู้ๆเลยจ้ะเพราะว่าเป้าหมายนะคะ
ครับ
เราอุตส่าห์แบบดันด้นมาขนาดนี้แล้วแล้วมันก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมแค่นี้นะคะ
ใช่
คว้ามันมาให้ได้นะจ๊ะที่สำคัญคือทุกๆคนเนี่ยคอยเป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอค่ะ น้องๆนะคะ จะต้องบอกตัวเองว่าฉันทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้